สวัสดีครับ เรามาคุยกันถึงเรื่องของจังหวัดตากนะครับ จังหวัดตากเป็นจังหวัดที่ เขียนภาษาอังกฤษมี อักษรอยู่3ตัวเท่านั้น คือตัว T ตัว A และตัว K ตัว T เนี่ยน่าจะย่อมาจากคำว่า ไทย หมายถึงคนไทย และไทยแลนด์ก็คือประเทศไทย ตัว A น่าจะย่อมาจากคำว่า activity คือการปฏิบัติ ตัว K ชัดเจนครับมาจากคำว่า king คือประเทศไทยถ้าไม่มี พระมหากษัตริย์ ไม่มีสถาบันพระมหากษัตริย์แล้ว ก็คงไม่เป็นไทยอยู่ได้ทุกวันนี้นะครับ และจังหวัดตากของเรา มีพระมหากษัตริย์ พระองค์หนึ่งซึ่งมีความสำคัญมากมาย ท่านได้กอบกู้ แผ่นดิน ของเรา ให้รอดพ้นจาก การปกครองของศัตรูคือพม่าในขณะนั้น นะครับ และ สิ่งที่ อดจะพูดถึงไม่ได้ก็คือ เริ่มต้นจาก สมเด็จพระนเรศวรมหาราช หลังจากที่พระองค์ ทรงเข้าไปปฏิบัติภารกิจ ในประเทศพม่า เรียบร้อยแล้ว ได้นำกำลังพล เข้ามาประเทศไทย ซึ่งเป็นแผ่นดินสุวรรณภูมิ จะต้องผ่าน จังหวัดตากเป็นจังหวัดแรก หลังจากที่พระองค์ ทรงหลั่งน้ำติโนทก ไม่ขึ้นกับพม่าไม่ยอมพม่า ไม่เป็นมิตรกับพม่าเรียบร้อยแล้วก็ผ่าน มาทางด่านแม่ละเมา แล้วก็ไปที่ บ้านเกาะตะเภา นะครับพากำลังพลไปที่บ้านเกาะตะเภาไปถวายสักการะ ที่เจดีย์ยุทธหัตถี ที่เจดีย์ยุทธหัตถีนั้นเป็น สัญลักษณ์ที่แสดงถึง ความ เคารพ ต่อพระมหากษัตริย์ ไทยพระองค์หนึ่งก็คือ พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ซึ่ง ท่านมาปฏิบัติภารกิจที่นี่ตั้งแต่ปี 1805 ในการรบ กับขุนสามชนเจ้าเมืองชอด ได้ชัยชนะ นะครับ เมื่อ สมเด็จพระนเรศวร ได้นำกำลังพลมาที่บ้านเกาะตะเภาเรียบร้อยแล้ว ได้นำกำลังพลพัก คอย พระองค์ก็ได้ตรวจ ดู ภูมิประเทศ ซึ่งในขณะนั้น บ้านเกาะตะเภาถือว่าเป็น เมืองหน้าด่าน พระองค์ทรงเห็นว่า มี ความไม่เหมาะสม ในการเป็นหน้าด่านของ บ้านเกาะตะเภาอยู่หลายประการ ท่านจึงได้พา นักรบคู่ใจ ลงมาตรวจภูมิประเทศด้วยการ ล่องแพ ตามลำน้ำปิงลงมา จนกระทั่งลงมาถึง พื้นที่หนึ่งก็คือ บ้านป่ามะม่วง ตรงข้ามกับบ้านระแหงนะครับท่านเห็นว่าตรงนี้เป็นพื้นที่เป็นชัยภูมิที่เหมาะ แก่การ ให้เป็นเมืองหน้าด่านเป็นอย่างยิ่ง จึงได้ไปนำกำลังพลทั้งหมดมา ตั้ง ที่ บ้านป่ามะม่วง หลังจากนั้นพระองค์ได้ สร้าง พระตำหนักขึ้นมาหลังหนึ่ง ตรงบัญชาการอยู่ที่นี่ เมื่อทุกอย่าง ลงตัวเรียบร้อยพระองค์ก็ได้ ทรง ตั้ง หลักฐาน ซึ่งเป็นเครื่องยืนยัน อยู่อย่างหนึ่ง ชัดเจนก็คือ ศาลหลักเมือง เมื่อปี 2127 และศาลหลักเมืองเก่า ยังคงอยู่ทุกวันนี้ดังนั้นท่านที่มีโอกาส ไปเที่ยวจังหวัดตาก ก็ อย่าลืมไปสักการะ นะครับ เพราะ เป็นสถานที่ที่ ดูแล้ว พวกเราน่าจะ มีความ ระลึกถึงพระองค์ได้เป็นอย่างดี นะครับ คราวนี้เรามาพูดถึงจังหวัดตากกันต่อ นะครับ ก็ได้มีผู้รังสรรค์ บทความเป็นคำกลอนไว้ดังนี้ครับ เมืองตากเหล่านี้ ของดีมากมาย มองขวาแลซ้าย หลากหลายละลานตา เทือกเขาซับซ้อนช่างงามนักหนาน้ำตกจากผา ดูน่าตื่นตะลึง น้ำเมยไหลสวนทวนธรรมชาติดูน่าประหลาดก็เป็นเรื่องหนึ่ง ไม้กลายเป็นหินเห็นแล้วสุดทึ่งคำนวณแล้วก็ถึงหลายล้านล้านปี ยังมีชนเผ่าชาวเขาหลายหลากมงกะเหลี่ยงมีมากมูเซอร์ก็มี อาขาไทยใหญ่แต่งกายหลากสี เย้าลีซูก็ดูดีจีนห่อก็งามตา มีกษัตริย์ของไทย ยิ่งใหญ่มากๆคือสมเด็จพระเจ้าตากมหาราชา ท่านอยู่เมืองตากมานานนักหนาท่านกู้พาราจากพม่าศัตรู ไทยจึงเป็นไทยอยู่ได้ทุกวันนี้มีเกียรติศักดิ์ศรีพลิกประวัติศาสตร์ดู ชาวตากควรภูมิใจ ร่วมใจเชิดชูอย่าให้ใครลบหลู่ดูถูกพวกเรา เราควรภูมิใจที่เป็นคนเมืองตากรักกันให้มากสามัคคีกันเข้า ซื่อสัตย์สุจริตติดตัวเป็นเงาเพื่อให้ใครเขาเอาเป็นเยี่ยงเอ่ย นะครับคราวนี้พูดถึง สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ย พระองค์ มาอยู่เมืองตากตั้งแต่ปี 2302 ท่านมาเป็น หลวงยกกระบัตร ที่เมืองตากนะครับ มาอยู่ได้ประมาณ2 ปี พระยาตาก ในขณะนั้น ก็เสียชีวิต ท่านได้รับการโปรดเกล้า ให้เป็น พระยาตาก คนต่อมานะครับ ชาวบ้าน โดยทั่วไปมักจะเรียกกันว่าพระยาตากสิน นะครับพระยาตากสิน ท่านปกครองเมืองตาก ด้วยความรักชาวบ้าน ด้วยความห่วงใยเพราะเป็นเมืองหน้าด่าน มีสถานที่ หลากหลายที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ ที่จะได้กล่าวต่อไปใน ครั้งต่อไป นะครับ ที่จะให้ท่านได้รู้ว่าเมืองตากมีความสำคัญอย่างไร ท่านอยู่เมืองตาก ปกครองเมืองตาก ในนามพระยาตากประมาณ6 ปีโดยประมาณนะครับ พระยาวชิรปราการ ที่ปกครอง เมืองกำแพงเพชร ก็เสียชีวิตนะครับท่านก็ได้รับการโปรดเกล้าให้เป็นพระยาวชิรปราการ และก็ได้นำกำลังพลซึ่งเป็นคนจังหวัดตาก ส่วนหนึ่ง นะครับ ลงไปปกป้อง กรุงศรีอยุธยาในขณะนั้นซึ่งพม่า เข้าล้อม นะครับ พม่าหวังจะ ยึดครองกรุงศรีอยุธยาให้ได้ ก็ได้ ล้อมอยู่นานพอสมควร ดังที่ท่านได้ทราบจากประวัติศาสตร์ กันมาพอสมควรแล้วนะครับ เป็นที่น่าภูมิใจของคนจังหวัดตากนะครับ ที่เราเรียกกันว่า องครักษ์ ซึ่งมี4ท่าน เป็นนักรบคู่ใจ ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช มี2ท่านครับที่เป็นคนเมืองตากแท้ๆก็คือพระยาเชียงเงินและพระยาเชียงทอง นะครับ และอีกคนหนึ่งก็ เป็นเมืองคนเมืองตากก็คือ พระยาพิชัย ส่วนอีกท่านหนึ่ง เป็น น้องของ รัชกาลที่1นะครับ และสิ่งที่น่าภูมิใจ หนักขึ้นไปอีก ก็คือ นักรบที่ติดตาม พระยาตากหรือพระยาวชิรประการไปในขณะนั้น เป็นคนเมืองตากประมาณ500คน นะครับเป็นนักรบกู้ชาติ ที่ เป็นชาวบ้าน ไปด้วย ความรู้สึก รักพระเจ้าตาก รัก แผ่นดิน นะครับ จนกระทั่ง ได้ชัยชนะจากพม่า และ หลังจากนั้น ก็ถึงวันสำคัญที่ คนไทยลืมไม่ได้ลืมไม่ลง ก็คือวันที่ 28 ธันวา นะครับ 28 ธันวาคม ซึ่งเป็นวันที่ หรือพระยาวชิรปราการได้สถาปนาตนเองขึ้นเป็น พระมหากษัตริย์ ครองกรุงธนบุรี ในพระนามว่า สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี นะครับ ดังนั้นวันที่ 28 ธันวา 28 ธันวาคม เป็นวันที่ชาวตาก ชาวเมืองตาก มีความภูมิใจแล้วก็ ถือเป็นช่วงของปีใหม่ นะครับ ก็ได้จัดงานปีใหม่ ซึ่งเป็นการเฉลิมฉลอง เป็นการสักการะ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชด้วย และเป็น วันที่พวกเรามีความสุข รื่นเริงปีใหม่กันด้วยนะครับ งั้นในโอกาสต่อไป คงมีโอกาสได้เล่าเรื่องของสถานที่สำคัญของ เมืองตากให้ ท่านผู้ฟังได้ รับทราบต่อไปครับ ลาทีณปีเก่าเต้าดวงจิต โดนโควิดโรคร้ายทำลายขวัญ ต้องฉีดวัคซีนเพิ่มภูมิพันละวัน เชื้อโรคมันก็พัฒนามาเป็นแนว อะไรที่ร้ายๆจงหายสูญ อย่าค้ำจุนจงสลายหายเป็นแถว อย่าหลงค้างจงหมดไปไม่เหลือแวว ให้แจ่มแจ๋วแจ๋วแจ่มอแหลมเทิน ปีใหม่เสือใหญ่มาก็หวังว่าสุขสบาย สิ่งที่จะสูญหายคงไม่กลายมาขวยเขิน ทุกอย่างคงดีขึ้นคงราบรื่นและเพลิดเพลิน ถึงคราวต้องอัญเชิญสิ่งทั้งหลายขออัญชุลี ขออ้อนพรพระที่จะมาเพิ่มราศี ให้ท่านพบสิ่งที่ดีตลอดปีตลอดไป ทั้งอายุวรรณะสุขะพละไซ อีกทั้งโชคลาภชัยตำแหน่งใหญ่สมใจเทิน